ฐานทัพเขมรเละเหลือแต่ซาก หลังกองทัพไทยเปิดภาพนาทีถล่มบึ้มบันไดกระเช้าภูมะเขือของเขมรกระจาย โดยมาล่าสุดนะครับ ทางด้านกองกำลังสุรนารีก็ได้รายงานสถานการณ์ล่าสุดณบริเวณภูมะเขือและช่องคานม้า อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งอยู่ในแนวรบพระวิหาร โดยระบุว่าในช่วงการสู้รบระหว่างทหารไทยและเขมรที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ฝ่ายไทยได้ทำการผลักดันทหารเขมรออกจากพื้นที่ได้สำเร็จ และเข้ายึดพื้นที่ปลายยอดภูมะเขือไว้ได้ และนอกจากนี้กองกำลังไทยยังได้ดำเนินการทำลายโครงสร้างทางทหารของฝ่ายเขมรอย่างสิ้นเชิง เพื่อสกัดกั้นไม่ให้มีการใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นเส้นทางโจมตีอีก โดยมีการทำลายบันไดช่องคานม้าซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการส่งกำลังบำรุงของทหารเขมรขึ้นสู่ภูมะเขือ พร้อมทั้งทำลายกระเช้า และฐานทหารเขมรที่ตั้งอยู่ด้านล่างภูมะเขือ ด้วยการใช้โดรนทิ้งระเบิด ซึ่งถือเป็นการยุติความพยายามของทหารเขมรในการส่งกำลังและเข้ายึดภูมะเขืออย่างเบ็ดเสร็จ โดยสำหรับการสู้รบที่ภูมะเขือนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ก่อนเปิดศึกกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เขมรเริ่มตั้งกระเช้าไฟฟ้า ใกล้แนวชายแดนบริเวณภูมะเขือ จังหวัดพระวิหาร ตัดผ่านเส้นแบ่งเขตแดนอย่างจงใจ อ้างว่าเป็นโครงการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่จริงๆ คือการปักหมุด ยึดพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ โดยอาศัยช่องโหว่การเมืองไทยเงียบๆ ต่อมาธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เขมรเร่งก่อสร้างสถานีปลายทางของกระเช้าลึกเข้ามาในเขตที่ไทยอ้างกรรมสิทธิ์ปักเสาเหล็ก ฝังลากลึกลงในแผ่นดินที่ยังพิพาท ไทยเงียบแต่จับตาและเริ่มสะสมข้อมูลพร้อมรอช็อตเด็ดโต้กลับ ต่อมาเขมรนำทหารพรางชุดคนงานแฝงตัวในฐานะช่างเทคนิคขึ้นมาประจำจุดเสาควบคุม เริ่มมีการลากอาวุธเบาเข้ามาแอบแฝงในพื้นที่รอบกระเช้า ถัดมา สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายงานจากชาวบ้านว่าทหารเขมรสอดแนมเข้ามาในฝั่งไทยและมาในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรตั้งป้อมสังเกตการชั่วคราว พร้อมเสาส่งสัญญาณบนพื้นที่ภูมะเขือด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ โดยไทยยื่นโน้ตประท้วงแต่ถูกเพิกเฉย แถมหน่วยลาดตระเวนพิเศษไทย พบว่าเขมรเริ่มขนระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า และปืนกลเบาเข้ามาซุกไว้ในเพิงพักชั่วคราว โดยก็มีคำสั่งจากกองทัพภาคที่สองถูกส่งด่วนให้เตรียมปฏิบัติการผลักดันเต็มรูปแบบ หากมีการปะทะและต่อมา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีไฟสงครามเริ่มลุก จนมาในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทหารไทยก็ไล่ทหารเขมรตกภูพ้นแผ่นดินไทย และทหารไทยก็ยึดคืนภูมะเขือได้เบ็ดเสร็จ พร้อมปักธงชาติไทยบนปลายยอดภู ซึ่งนอกจากนี้นะครับ ทางด้านเพจ Smart Soldier ก็ได้นำเสนอเกร็ดความรู้ทางทหารที่น่าสนใจว่าในสถานการณ์ที่พื้นที่ชายแดนมีความตึงเครียดการเข้าใจแนวคิดและหลักการทางยุทธวิธี เช่นการควบคุมพื้นที่ และการป้องกันเชิงรุก ถือเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เรามองภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยในจุดยุทธศาสตร์ภูมะเขือ ช่องคานม้ากับตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นอาวุธตัดทางขึ้น สกัดขีดความสามารถข้าศึก โดยภูมะเขือและช่องคานม้าเป็นเส้นทางที่มีมากกว่าคำว่าบันได เพราะบันไดเหล็กและสิ่งปลูกสร้างที่เชื่อมขึ้นสู่ยอดภูมะเขือ คือเส้นทางยุทธศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนสมดุลของสมรภูมิได้เมื่อถูกทำลาย หรือเท่ากับปิดช่องทางสู่จุดสูงที่ใช้สังเกตการณ์และวางกำลัง นี่คือตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นอาวุธ และการป้องกันเชิงรุกที่ยึดหลักการควบคุมพื้นที่อย่างแม่นยำ การทำลายหรือรื้อถอนเส้นทางลักษณะนี้เป็นแนวทางหนึ่งของการปฏิบัติการควบคุมพื้นที่ เพื่อป้องกันการเข้าถึงจุดสูงที่สามารถใช้ในการสังเกตการณ์หรือวางกำลัง จำกัดขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ของฝ่ายตรงข้าม ลดความเสี่ยงจากการใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นฐานยิง หรือจุดโจมตีการตัดเส้นทางจากช่องคานม้าขึ้นสู่ภูมะเขือ จึงเป็นตัวอย่างของการใช้ภูมิประเทศเป็นเครื่องมือทางยุทธวิธี โดยเฉพาะในบริเวณที่มีลักษณะเป็นหน้าผาแนวลาดชันหรือทางขึ้นจำกัด หากสามารถควบคุมหรือทำลายจุดเข้าถึงได้ก็เท่ากับสามารถควบคุมสมรภูมิในระดับหนึ่งได้เช่นกัน โดยหลักการทางทหารที่เกี่ยวข้องคือการควบคุมพื้นที่สูง การทำลายโครงสร้างที่ใช้ในการเคลื่อนกำลัง การป้องกันเชิงรุก และสุดท้ายคือจุดยืนของกองทัพไทยในการปฏิบัติอย่างอดทน มีวุฒิภาวะและอยู่ภายใต้กรอบกฎหมายสากลในการป้องกันตนเอง โดยไม่ยอมให้ฝ่ายใดละเมิดอธิปไตยไทยอย่างเด็ดขาด
สองหนึ่งประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล รวยที่ล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะมีให้ใครคงที สละเลือดทุกอย่างไทย เริ่มประเทศไทยทวีมีชัยชโย
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ ดราม่า